สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับช่องมามี้Oscar ค่ะในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนปี 2567 นะคะวันนี้มีเรื่องนี้มาอัปเดตมาฝากทุกคนนะคะถือว่าเป็นข่าวดีกับพี่น้องชาวนาเรานะคะเกี่ยวกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูมารับฟังรายละเอียดกันนะคะมีความคืบหน้าอะไรถึงไหนชัดเจนอย่างไรบ้างเนาะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยกดติดตามด้วยนะคะเข้าเรื่องเลยค่ะสำหรับโครงการนะปุ๋ยคนละครึ่งค่ะทุกคนหาภาครัฐและเกษตรกรเนี่ยจะจ่ายคนละครึ่งเพื่อสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตค่ะของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยปีการผลิต 2567/68 นะคะทุกคนค่ะโดยจะมีการใช้งบนะคะจาก2แหล่งทุนก็คือจากธนาคารเพื่อการเกษตรค่ะนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.เนี่ยนะคะและก็จะมีงบกลางนะคะเป็นงบรายการสำรองจ่ายนะคะอีกส่วนหนึ่งซึ่งกรมการข้าวนะคะทุกคนค่ะเขาจะทำข้อมูลค่ะเพื่อเสนอโครงการดังกล่าวนี้นะคะต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะหรือที่เราเรียกว่านบข.ค่ะและก็จะได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะในลำดับต่อไปค่ะเพื่อนะคะพิจารณาเห็นชอบแล้วก็อนุมัติเนาะพิจารณาเห็นชอบนะคะอนุมัติใช้งบประมาณนะคะในลำดับต่อไปเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเดี๋ยวก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคะแต่ทีนี้นะคะจากนะคะแหล่งข่าวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปุ๋ยเนี่ย นะคะปุ๋ยเนี่ยที่จะแจกปุ๋ยเคมีเนี่ยนะคะที่จะแจกให้เกษตรกรเนี่ยในอัตราปุ๋ยต่อไร่นี่ก็คือ50กิโลกรัมนะคะต่อไร่ทุกคนคะครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ นะคะหรือว่าในวงเล็บเนี่ยไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมค่ะให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะนะผู้ปลูกข้าวปีการผลิตนะคะ 2567/68 ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะคาดว่าจะใช้ปุ๋ยเนี่ยปริมาณ3ล้านตันค่ะทุกคนจากปกติเนี่ยเรานำเข้าเนี่ยนะคะโดยเฉลี่ยในปีละ 4.5 ถึง 5 ล้านตัน นะซึ่งล่าสุดเนี่ยบริษัทนะคะที่ผลิตปุ๋ยนะคะหรือว่าจัดจำหน่ายปุ๋ยเนี่ยนะคะเขาก็จะรอความชัดเจนจากโครงการนี้ก่อนนะคะนะซึ่งแพลนไว้ก็จะมีโควต้านะคะมีโควต้าให้แต่ละบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนี้ให้เขาไปผสมปุ๋ยเพื่อจะได้มาจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกรประมาณนี้เนาะยังไงทางด้านผู้ผลิตเองเขาก็จะต้องรอความชัดเจนของโครงการก่อนนะคะต่อมาค่ะทุกคนค่ะทางด้านนายอนุชานาคาศัยนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้กล่าวนะคะเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งนี้นะคะเวลานี้ยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียด นับตั้งแต่ได้มีการพูดคุยกับนายกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะและก็ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านพรรคเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะคะกับนักวิชาการจากศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะก็ในเรื่องของสูตรปุ๋ยนะทุกคนคะเขามีการทดลองนะคะและผลเนี่ยผลการทดลองของเขานะบอกว่าสูตรปุ๋ยสูตรเนี้ยจะเพิ่มผลผลิตได้1เท่าเลยนะคะนะยังไงเราก็ตามกันต่อนะคะดูกันต่อไปเนาะทีนี้ทุกคนหาผู้ที่สนใจเนี่ยจะต้องมีการเข้าร่วมโครงการนะคะโดยต้องขึ้นทะเบียนนะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/68 นี้นะคะแยกเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวทั่วไป 4.48 ล้านครัวเรือนโดยทุกคนค่ะใช้ปุ๋ย2สูตรนะคะนะปุ๋ยที่เขาจะนำมาเนี่ยนำมาเข้าร่วมโครงการนี้มีอยู่2สูตรนะคะสูตรที่1นี้นะคะก็จะเป็น28 20ค่ะทุกคนค่ะเหมาะสำหรับข้าวที่ไวต่อช่วงแสงนะคะให้ผลผลิตสูงสุด633 กิโลกรัมต่อไร่นะคะทุกคนค่ะและก็สูตรที่2เนี่ย25 74นะคะเหมาะสำหรับข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะให้ผลผลิตสูงสุด900 กิโลกรัมต่อไร่นะคะแหม น่าสนใจเนาะส่วนนะคะส่วนกลุ่มผู้ที่ปลูกข้าวนะคะอินทรีย์เนี่ย 200,000 ครัวเรือนเนี้ยนะคะให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำและชนิดเม็ดค่ะ และนะคะขึ้นบัญชีนวัตกรรมค่ะต้องนำไปใช้ผลิตข้าวจริง ห้ามนำไปจำหน่ายแก่บุคคลอื่น และทีนี้นะทุกคนค่ะในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะคะหลุดพ้นจากความยากจนค่ะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะซึ่งการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งนะคะที่สำคัญ นะคะปุ๋ยเนี่ยสำหรับนาข้าวของไทยเราเนี่ยเวลานี้เห็นด้วยที่ควรจะเปลี่ยนสูตรได้แล้ว เพราะเป็นสูตรเดิมที่ใช้มานานและก็เกษตรกรเนี่ยใช้แล้วได้ผลผลิตก็เท่าเดิมนะคะก็อยากให้มีการปรับเปลี่ยนสูตรว่างั้นนะคะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น นะยังไงก็เขาก็ไม่ได้บังคับนะคะทุกคนค่ะให้ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรไทยเรา ยังไงก็พี่น้องชาวนาเรามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยหากมีเรื่องราวอะไรที่อัปเดตใหม่ๆนะความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยมามี Oscar นะชาวนาคนนี้จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้กับโครงการคนละครึ่งเนี่ยปุ๋ยคนละครึ่งนี้นะคะมีรายละเอียดเท่านี้ค่ะทุกคนคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ